สวัสดีค่ะ อยู่ไปไทยเกานะคะ วันนี้แม่จะลองทำลอดช่องใบเตยนะคะ อันนี้เป็นใบเตยแช่แข็งนะ อยากจะลองทำดูนะคะ เกิดมายังไม่เคยทำนะ เห็นแบบ เห็นเขาขายกันในเฟซคืออยากกินมากๆเลยนะคะ ก็แม่ก็จะก็มีแค่ใบเตย น้ำปูนใสนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็แป้งมันนะคะ แป้งข้าวเจ้าก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะ แป้งมันสี่สิบกรัมนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ น้ำปูนใสก็ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะนี่ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใบเตยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำเนาะ ใบเตยนี่ก็มีนิดเดียวนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เราต้องลองทำดูนะคะ แม่ก็จะเอาใบเตยกับน้ำปูนใสนะคะ เอาไปปั่นนะคะ ปั่น อันนี้แม่แช่ตู้เย็นไว้นะคะ กลัวมันเสียเอาไว้ข้างนอกเนาะ ก็จะเทเอาแต่น้ำใสๆนะคะ จริงๆมันเป็นปูนแดงแต่ว่าเราใส่น้ำแล้วให้มันตกตะกอนให้มันเป็นสีใสๆนะคะ เดี๋ยวเอาไปปั่นนะคะเดี๋ยวเอาไปกรองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอามากรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำมัน คนนะคะ กดให้น้ำมันออกมาให้หมดนะคะ เพราะว่าเสียดายมากนะคะ ใบเตยเรามีน้อย แต่ว่าใช้ใบเตยแบบนี้มันก็จะหอมกว่าใบเตยที่มันเป็นแบบกระป๋องนะคะ มันมีแบบน้ำใบเตยกระป๋องอยู่นะคะ อันนั้นมันจะสีมันไม่สดนะคะ สีมันจะแบบออกยังไงไม่รู้เข้มๆนะคะ แต่ถ้าใช้เป็นอ่ะแช่แข็งก็โอเคกว่า กลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะตักฟองนะคะ ตักฟองข้างบนทิ้งนะทุกคน ตักฟองทิ้งให้หมดนะจ๊ะ จากนั้นเราก็จะเอามาผสมกับแป้งนะคะ เราก็จะเทน้ำใบเตยลงไป ตามด้วยแป้งนะคะ นี่แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะ อันนี้ก็น้ำปูนใสห้าสิบกรัม แล้วก็น้ำที่แบบล้างอะไรนะ ล้างเครื่องปั่นอีกนะคะ ก็น่าจะประมาณแบบหกสิบหรือเจ็ดสิบกรัมนะคะ หรือว่าเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะคะ อันนี้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ใส่ลงไปเลย ให้มันแบบผสมผสมกันนะคะ อันนี้แป้งมันนะคะ แป้งมันสี่สิบกรัมนะคะ แม่ไม่มีเอ่อ ไม่มีแป้งอะไรนะ ไม่มีแป้งถั่วเขียวนะคะ ก็ไม่ได้ใส่เนาะ แต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะอร่อยนะ แล้วก็จะนำมากรองนะจ๊ะ กรองใส่หม้อนะคะ เพื่อเอาไป กวนนะคะ กวนแป้งเนาะ เนี่ยค่ะ เอาไปตั้งหม้อกวนได้เลย ทำเหมือนจะง่ายนะ ก็เปิดแก๊สนะคะ กวน กวนไปนะคะ เปิดอ่อนๆนิดนึงนะคะ ค่อยๆกวนนะคะ เดี๋ยวไฟแรงเดี๋ยวไหม้อีกนะ เมื่อยมาก ช่วยด้วย น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวหนืดไปเดี๋ยวมันจะบีบยากนะ อันนี้ก็เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้ว อันนี้แม่ใช้ที่บีบแบบนี้นะคะ มันจะเป็นที่บีบเส้นนะคะ เส้นแบบก๋วยเตี๋ยวอะไรถ้าเราทำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้แบบนี้มันจะรูไม่ใหญ่มากนะ ก็จะใส่ ที่เราแป้งที่เรากวนนะคะ ลงไป แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใส่แป้งที่เรา กวนนะคะลงไป เหนียว ประมาณนี้นะคะ ไม่ว่ากดลงไปก็ได้นะ เราไม่ต้องหมุนนะ จริงๆ เอ่อ ใช้อันนี้หมุนนะคะ หมุนแบบนี้ ปิดฝาแล้วก็หมุน แต่แม่ว่าเรากดลงไปก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองกดดูก่อนนะคะ อุ้ย เลิศมากเลย <laughs> ว้าว ทำครั้งแรก ไม่คิดว่ามันจะทำได้นะคะ อือหือ นะคะ บีบแล้วก็หยุดนิดนึงนะคะ ต้องอันนี้มันนิดนึงกลัวมันติดกัน โอ้โห เลิศมากเลยทุกคน ทำครั้งแรกนะคะ <laughs> ผลออกมาได้คือโอเคมากเลย ว้า เดี๋ยวคราวหน้าซื้อใบเตยมาทำอีก ต้องคนนิดนึงให้มันแยกกัน มันจะติดกัน นี่นะคะ ลอดช่องของแม่นะคะ จูบสวยมากเลย ทำครั้งแรกไม่คิดว่าจะสำเร็จนะ เดี๋ยวหยิบเอามาชิ้นหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ มีความแบบหนึบๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ก็จะใส่ ลอดช่องเราลงไปนะ ลอดช่องนะจ๊ะ แล้วก็ใส่นี่นะคะ แตงนะคะ ไม่ใช่แตงเนี่ยเป็นเมลอนนะคะ เมลอน ใส่เมลอนลงไป ตามด้วยกะทินะคะ กะทิไม่ได้อบควันเทียนนะคะ เพราะว่าบ้านนี้ ไม่กินควันเทียนนะ เพราะบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ ไม่ นะ อือหือ ตักให้ดูนะจ๊ะ สีมันไม่เข้มเหมือนที่เขาขายนะคะ แต่อร่อยนะ ใส่น้ำแข็งสักนิดนะคะ เพิ่มความเย็น นี่ อร่อยนะ ให้โซจูนชิมก่อน โซจูนมารอ จูนลองกินเหรอจูน นะ 먹었어, 이거 고모.
뭐 들었는데?
음, 맛있어. 이거 이거. 아니, 멜론.
핸드폰 놓고 가서 먹어.
응.
음.
맛이 없어도 그냥 먹어. <laughs>
아.
뭔데 이게?
그 태국에. 근데 다, 더 달아야 돼.
괜찮은데? 야, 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 야.
그렇지. 받아야 한다고?
응.
안 달아.
뭘 만든 거야 이거?
그 태국에 있어. 그 잎 하는 거 초록색 그 향 있어.
이거 저희 같은데 이거?
모나 가져왔어.
저희 같은데 이거?
뭐.
뭐지? 올챙이 국수라고 강원도에서 나오는 국수 있어. 나도 안, 나도 안 먹어봤는데 티비에서
엄마 그거 갖다 뭔가.
이렇게 와요. 뚝뚝 떨어지잖아요.
구운 불 지펴내며 평생 직장으로 삼은 그곳은 뜨거운 여름날에도 식을 줄 모릅니다. 그 사이 새로운 도구 하나가 등장했습니다.
이 나무도 인다.
신혼 시절에 큰맘 먹고 들여놓았다는 신식 국수틀.
국수는 잘 나와.
우리 영감이 재주가 좋아 이렇게 했지. 아, 구멍 이래도 또 국은 잘 나와요?
응, 잘 나와. 누르는데 제 아들놈이 안 나오겠어?
없이 만들었던 것들도 요즘엔 별미가 되는 세상이지요. 정성으로 빚어 더 영롱한 올챙이 국수.
에이,
엄마.
이렇게 슬슬 타야 맛이 더 나. 야, 좋다. 이건 안 매운 거야. 그럼 매운 거 내가 한 숟갈 더 먹어볼게.
팍팍했던 시절 부뚜막에 앉은 그녀들은 한참 고심했습니다. 그리고 주어진 환경에 맞춰 온갖 산골 메뉴들을 만들어냈지요.
홍천에서 이거 나밖에 하는 사람 없어.
모르겠지만 이걸로 했잖아, 이걸로.
코코넛 밀크.
기억나?
음.
<laughs> 괜찮아?
알레까.
응, 이거
맛있어?
음.
คังจุนก็งอแงนะคะ คังจุน 안녕 안녕하세요
빨리 먹어. 야, 너 뭐냐 이게. 아빠 줄게.
อ่ะอ่ะ
알지?
อืม
달아.
อืม
그러니까 메론, 메론이 안 단 것 같아, 하나도. 이게 다니까, 코코넛이.
원래 같이 먹은 거야.
그래?
근데 태국은 멜론 안 먹어. 태국 멜론이 있거든. 응, 태국 멜론 더 맛있어. 향이 맛, 향이 진해. 멜론 향 비슷한데 그냥.
냠냠냠. 냠냠냠.
이게 뭐야? 그냥 하는 거. ฉีกแค่ของยูนาก็มีหนังซุปตุ้มตัวมีแต่ซุปเลยก็กิน อ่าฉีกนะ
<laughs> 맛있어? 거품 까봐야지.
난 여기 잡을 세상이야.
เหมือนกันไหมครับ เหมือนเป๊ะๆเลยครับ
자,
<laughs>
오빠, 나 짜세요.
เหมือนไหมครับ เหมือนไหมครับ <laughs> อาบน้ำแล้วนะคะ ก็เลยแบบซึมนิดนึง สงสัยจะง่วง กินนมแล้วก็อาบน้ำนะคะ อันยอง 강강준 강준 강준.
นี่นะคะ เด็กๆเพิ่งนอนนะ แม่เพิ่งจะได้กินนะคะ ตอนนี้ก็แบบ ตีหนึ่งแล้วนะคะ วันทั้งวันแทบจะไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ นี่นะคะลอดช่อง ทำไม่หวานนะ แล้วก็ไม่ได้อบควันเทียนนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านไม่ชอบกลิ่นควันเทียนนะ อืม อร่อย ใบเตยหอมอยู่นะคะ ใบเตยแช่แข็ง เดี๋ยวจะซื้อมาทำอีก ไม่มีแตงไทยนะ ใช้อะไรนะ เมลอนนะคะในการทำ แต่ว่าเมลอนมันไม่ค่อยหวานนะคะ อร่อยมากเลย ไม่คิดว่าจะทำง่ายนะคะ ทำครั้งแรกด้วย แต่ไม่มีแบบว่า แป้งเท้ายายม่อมอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเหนียวกว่า มัน เราช่องมันจะไม่เหนียวนะ แต่ว่ามันจะมีความ เด้งๆ เหนียวๆละลายในปาก บอกไม่ถูกนะคะ ถ้าใช้แป้งเท้ายายม่อมแล้วก็ แป้งถั่วเขียวนะ น่าจะอร่อย แค่นี้ก็อร่อย ขอตัวกินก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.